สวัสดีครับ กลับมาเรียนรู้เทคนิคการใช้งานตัว Microsoft Excel ไปด้วยกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับเนื้อหาในวันนี้นะครับ ผมจะสาธิตถึงเทคนิคในการสร้างกราฟจากข้อมูลที่เป็นแบบ categorical นะครับ อย่างเช่นในที่นี้นะครับ สมมุติว่าผมมีข้อมูลของรายการสั่งตัวเครื่องดื่มแล้วกันนะครับ สมมุติว่าผมสามารถเก็บข้อมูลได้ว่าลูกค้าที่เข้ามานะครับ เป็นเพศใดแล้วก็อายุเท่าไหร่ สมมุติว่าทราบอายุมาจากตัวบัตรสมาชิกแล้วกัน แล้วเขาสั่งเมนูอะไรไซส์ไหน แล้วผมสามารถที่จะเขียนสูตรในการ classify นะครับตัว age ตรงนี้ว่าลูกค้าที่เข้ามาเนี่ยเป็นเด็กเป็น teen age เป็น young adult แบบนี้นะครับคราวนี้ลองมาดูนะครับ สมมุติว่าผมต้องการที่จะทราบว่าเมนูในนี้เนี่ยมีชา มีน้ำ มีกาแฟอะไรพวกนี้นะครับ แต่ละอันขายได้เท่าไหร่เนี่ยเราก็ทำได้หลายวิธีนะครับ แต่วิธีที่จะนำเสนอในวันนี้นะครับ จะเป็นการใช้ Quick Analysis ในการสร้างตัว Pivot Table พร้อมกับตัว Pivot Chart นะครับ ลองมาดูนะครับ อันนี้ผมจำลองยอดขาย 200 รายการนะครับ ถ้าผมเลือกข้อมูลตัวนี้นะครับคอลัมน์ที่เป็นเมนูเนี่ยตั้งแต่ตัว D6 ลงไปจนจบนะครับ ผมก็มาคลิกที่ D6 แล้วก็กด Ctrl Shift ลูกศรลง นะฮะ ผมจะได้ข้อมูลคอลัมน์นี้ แล้วผมสามารถที่จะเลือกตรงนี้ได้นะครับ ตรง Quick Analysis คลิกไป 1 ครั้งเนี่ย นะแล้วผมเลือกมาที่ชาร์ตเลย แล้วก็เลือก Cluster ตรงนี้ เห็นไหมครับ ตรงนี้นะครับกราฟก็จะ preview ตัวกราฟแท่ง โดยที่ความสูงของแต่ละแท่งก็คือความถี่ของข้อมูลนั่นเองนะครับ ลองดูนะครับ ถ้าผมคลิกตรงนี้เลยนะครับ คลิกปุ๊บนะครับ เครื่องจะสร้างชีตใหม่ขึ้นมา พร้อมกับสร้างตัว Pivot Table นะครับ ตรงนี้เนี่ยคอลัมน์ A กับ B เนี่ยคือมาจาก Pivot Table เห็นไหมครับ พร้อมกับสร้างตัว Pivot Chart จากข้อมูลโดยอัตโนมัตินะครับ เราก็จะได้กราฟแบบนี้ออกมานะครับ โดยที่กราฟตัวนี้นะครับ หากเราต้องการจะเรียงลำดับ ตัวรายการยอดขายจากมากไปน้อย จากน้อยไปมากเนี่ย เราก็สามารถทำได้นะครับ คือโดยปกติอันนี้จะเรียงตามตัวอักษรนะครับ อย่างเช่น Espresso ขึ้นก่อนเลยตัว E นะครับ เราก็ไล่ไป เราก็มาตรงนี้ได้นะครับ เมนู แล้วก็มาเลือกตรงนี้ More Sort Option ตรงนี้ แล้วผมก็บอกว่า เรียงจากมากไปน้อยนะครับ descending เนี่ย แล้วก็เลือก count of menu แบบนี้ เห็นไหมครับ คราวนี้ ข้อมูลก็จะเรียงตามจำนวนเมนูที่ถูกสั่งนะครับ กราฟของเราก็จะได้เป็นแบบนี้นะฮะ อันนี้คือเทคนิคที่จะใช้นะครับคราวนี้มาดูเพิ่มเติมนะครับ หากเราต้องการที่จะทำเป็นแบบ Pareto บ้างนะครับ ลองมาดูนะครับ โดยปกติพอเราเห็นข้อมูลแบบนี้เนี่ย เราก็อาจจะเลือกตรงนี้ใช่ไหมครับ แล้วก็มา insert แล้วก็ตรงชาร์ตตรงนี้นะครับ คลิกตรงนี้ให้ขยายออกมาให้หมด เรามาดูนะครับ ตรง histogram ตรงนี้ Pareto อยู่ในนี้เนี่ย สังเกตว่าเราจะไม่สามารถสร้าง Pareto จากข้อมูลที่มาจากตัว Pivot Table ได้นะครับ เพราะฉะนั้นหากเราต้องการสร้าง Pareto นะครับ เราก็ทำได้หลายวิธีนะครับ แต่วิธีที่จะแนะนำนะครับ ให้ทำแบบนี้แล้วกันนะครับ ก็คือเราสร้างช่วงข้อมูลขึ้นมาอีกอันหนึ่งนะครับ แล้วก็เขียนสูตรเลยว่าเท่ากับข้อมูลที่สร้างมาจากตัว Pivot Table นะครับ ขีดอย่างนี้เข้าไป Copy ลงมานะครับ Copy ไปทางขวา คราวนี้เราจะได้ข้อมูลแบบธรรมดาที่ไม่ใช่เป็นตัว Pivot จากนั้นเราก็มาคลิกตรงนี้นะครับ แล้วก็ Quick Analysis เลือกไปเลยนะครับ มาที่ More เนี่ย คราวนี้มาที่ All Chart เนี่ย เราจะเห็น histogram แล้วพอ Pareto ได้ละนะครับ อันนี้คือวิธีการสร้างนะครับมาดูนะครับ เป็นแบบนี้นะฮะ โดยที่ข้อมูลถ้าตรงนี้มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ อันนี้ก็จะเปลี่ยนตามไปด้วยนั่นเองนะฮะ สมมตินะครับ water มี 87 เนี่ย เดี๋ยวผมไปแก้ Data บางอันนะครับ จาก water ตรงนี้แล้วกัน เป็นตัว T เนี่ย ดูนะครับ แล้วผมกลับมาใหม่เนี่ย ผมสามารถที่จะสั่ง refresh ตรงนี้ได้นะครับ ข้อมูลเนี่ย คลิกขวาไปแล้วก็ refresh เห็นไหมครับ ตรง water เมื่อกี้เปลี่ยนเป็น T water ก็จะลบออก 1 ละนะ อันนี้คือเทคนิคในการสร้างนะครับคราวนี้นะครับ มาดูอีกวิธีหนึ่งนะครับ คราวนี้หากเราต้องการที่จะจัดตรงอายุนะครับ ให้แบ่งเป็นกลุ่มๆเนี่ย ลองมาพลอตอายุแบบเป็น histogram ธรรมดาก่อนนะครับ ก็คือถ้าข้อมูลเป็นตัวเลขแบบนี้นะครับ อย่างเช่นอายุเนี่ย เราก็สามารถที่จะสร้างตัวกราฟได้เลยนะครับ เลือกข้อมูลไว้แล้วก็คลิกตรง Quick Analysis Chart นะครับ มาเลือกที่ More เนี่ย หนึ่งในนั้นจะมีตัว histogram อยู่นะครับ ตรงนี้ที่ Preview นะฮะ เราก็คลิกไปนะครับ กดโอเค เราจะเห็นการกระจายนะครับของอายุของลูกค้าเรานะครับ แต่ปัญหาก็คือเราไม่สามารถที่จะระบุช่วงข้อมูลเองได้นะครับ อันนี้บอกว่าตั้งแต่อายุ 1 ขวบจนถึง 8.8 ถัดมาก็มากกว่า 8.8 แต่น้อยกว่าเท่ากับ 16.6 แบบนี้ หากเราต้องการที่จะกำหนดช่วงของอายุเองนะครับ เราก็สามารถเขียนสูตรคร่าวๆได้นะครับ เราก็ใช้ VLOOKUP นะครับ อย่างเช่นอันนี้นะครับ ผมบอกว่าผมจะแบ่งข้อมูลนะครับเป็น 5 ส่วนนะครับ ก็คือถ้าอายุตั้งแต่ 0 แต่น้อยกว่า 13 เนี่ย ก็ถือว่าเป็นเด็ก ถ้า 13 ขึ้นไปนะครับ คือมากกว่าเท่ากับ 13 แต่น้อยกว่า 20 ก็ถือว่าเป็น teenager นะครับ แบบนี้เนี่ย แล้วเราก็สามารถสร้างตัวคอลัมน์นี้ เดี๋ยวผมเขียนให้ดูใหม่ละกันนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวลบทิ้งไปกัน มาดูนะครับตรง age group เนี่ยผมก็ใช้สูตรนี้ได้เลยนะครับ VLOOKUP นะฮะ VLOOKUP เราต้องการ lookup ตัวเลขตรงนี้นะครับ เอาตัวเลขนี้มาเทียบกับข้อมูลในช่วงนี้ ว่าตัวเลขอย่างเช่นตัว C6 เนี่ย ตกอยู่ในช่วงใดของข้อมูลนะฮะ ก็คือมาเทียบกับคอลัมน์ I นั่นเองนะครับ เทียบแล้วส่งค่าคอลัมน์ที่ 2 ก็คือคอลัมน์ J ออกมานะครับ แบบนี้ กด Enter ไปเห็นไหมครับ อายุ 29 เนี่ยเป็น Young Adult เพราะ Young Adult ของเราก็คือ ตั้งแต่ 20 ขึ้นไปแต่ไม่ถึง 40นะครับ พอได้แบบนี้มาเราก็สามารถ Copy ตัวนี้ลงมาข้างล่างได้หมดก็ ถ้าเรามีคอลัมน์ที่เป็น reference อยู่ด้านซ้ายมือหรือขวามืออยู่แล้ว อย่างเช่นไซส์ตรงนี้นะครับ มาจบที่ข้อมูลตัวสุดท้ายเนี่ย เราก็สามารถที่จะมาตรงนี้แล้วก็ดับเบิลคลิกตรงจุดมุมล่างขวามือตรงนี้เห็นไหมครับดับเบิลคลิกไปนะฮะ เราก็จะได้ age group ตรงนี้ แล้วเราก็เอา age group อันนี้นะครับ ไปพลอตเป็นกราฟได้นะครับ เราจะใช้เป็นแบบ pivot แบบเมื่อกี้ก็ได้นะครับ ก็เลือกตรงนี้ไป แล้วก็มาคลิกตรงนี้นะครับ แล้วตรงชาร์ตก็คลิก cluster ไปเลยเห็นไหมครับ เราก็จะได้ age นะครับ ออกมานะครับ แล้วถ้าเราอยากจะเรียงข้อมูลนะครับ ถ้าข้อมูลเราไม่เยอะนะครับ เราสามารถที่จะเรียงแบบที่เลือกแบบนี้ไว้ ผมบอกว่าเอา kid ขึ้นก่อนเนี่ย นะฮะเลือกไว้แล้วก็ทำให้ตัว cursor เป็นแบบลูกศรสี่ทิศแบบนี้แล้วก็ลากนะครับ จะถือว่าเป็นแบบ manual นะครับในการเรียงเนี่ย ผมบอกมีตัวนี้แล้วถัดมาเป็นตัว Teenage นะครับ แล้วก็ Young Adult แบบนี้ นะครับ เราก็จะได้ตัว histogram แบบนี้ออกมานะครับ หรือว่าเราจะเขียนสูตรโดยใช้ count if เองก็ได้นะครับ มาดูอย่างเช่นตรงนี้เนี่ย ถ้าเรามีข้อมูลตรงนี้อยู่แล้ว เรานับความถี่แล้วก็ใช้ฟังก์ชัน count if แบบนี้นะครับ range ของเรานะครับก็คือข้อมูลอันนี้นะฮะ กดฟังก์ชัน F4 นะครับ1ทีเพื่อที่จะ fix ตัวเซลล์หรือว่าล็อกเซลล์ไว้นะครับ แล้วเราก็บอกว่าหาว่าตัว kid นะครับคำว่า kid เนี่ยมีอยู่ในคอลัมน์ F เนี่ยกี่ครั้งนี่คือความหมาย เป็นแบบนี้นะครับ ใส่วงเล็บปิด นะมี 10 แล้วก็ copy ลงมานะฮะ10 นะครับ Teenage มี 28 ลองเปรียบเทียบกับข้อมูลนี้ได้นะครับ 10 28 เห็นไหมครับ เท่ากัน แล้วเราก็สามารถจะสร้างกราฟตรงนี้ได้นะครับพอได้แบบนี้นะครับ เราก็มาคลิกตรง Quick Analysis ได้นะครับ มาที่ Chart แล้วก็ มาที่ Cluster อันนี้ได้เลยนะครับ เราก็เลือกแบบนี้ไปเห็นไหมครับ มันจะได้อันนี้ ซึ่งถ้าเราทำด้วยวิธีเขียนสูตรเอง อย่างเช่นใช้ VLOOKUP กับ CountIf เนี่ย เราสามารถที่จะสร้างกราฟที่เป็น Pareto ได้ทันทีนะครับ อย่างนี้เราคลิกไป Chart แล้วก็มาที่ More นะฮะ All ตรงนี้ แล้วก็ histogram ตรงนี้เลือก Pareto ของเรานะครับ กดโอเค นะครับ อันนี้เราก็จะได้ข้อมูลของเราออกมานะครับ เป็นแบบนี้ เอาละครับสำหรับตัวอย่างวิธีการสร้างตัว histogram จากตัวแปรเชิงกลุ่ม หรือว่าเป็นตัว categorical variable ในวันนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม สวัสดีครับ